สวัสดีครับ พบกับเกม Heyday นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาบัตรของขวัญนะครับ การหาบัตรของขวัญก็คือเราต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ และคนอื่นก็จะกดตอบรับมา เราจะได้บัตรของขวัญครับ การช่วยเหลือผู้อื่น ผมก็จะช่วยเหลือผู้เล่นเวลน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยได้ง่าย ผมก็ไล่ช่วยเหลือไปนะครับ กดที่เมนูเพื่อนนะครับ แล้วก็กดรูปตกใจนะครับ ถ้าขึ้นรูปตกใจแสดงว่ามีคนกำลังอยากให้เราช่วยเหลืออยู่นะครับ เราก็ไปช่วยนะครับ เช่น ช่วยต้นไม้ ช่วยส่งเรือ ช่วยส่งกระบะ ช่วยรถไฟ เป็นต้นนะครับ ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไล่ช่วยไปเรื่อยนะครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าบัตรของขวัญเอาไปทำอะไร บัตรของขวัญส่วนใหญ่ผมก็ได้ใช้แลกของตกแต่งนะครับ เพราะว่ามีของตกแต่งหลายอย่างที่ไม่สามารถแลกจากที่อื่นได้ นอกจากใช้บัตรของขวัญนะครับ อันนี้ผมก็เปิดหน้าโฆษณาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะครับ จริงเราสามารถช่วยเหลือได้ทั้งวันนะครับ ถ้าเปิดโฆษณาทั้งวันก็ช่วยได้ทั้งวันเลยนะครับ อันนี้มีอะไรผมช่วยหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันทั้งได้เงินได้เลเวล แล้วก็ได้บัตรของขวัญเลยนะครับ แต่ถ้าทำคู่กับการแข่งม้าก็จะคุ้มนะครับ ก็หาช่วยเหลือผู้อื่น 30 อันก็ได้คุ้ม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ